สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีนนท์บ้านนาคือเก่าพี่น้อง สีนนท์บ้านนามาแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าพี่น้อง บ่มีหยังหลายพี่น้องคลิปนี้ ช่วงนี้โควิดหลายพี่น้อง ไปไสก็ยาก เข้าเฮาพี่น้อง เข้าสีนนท์บ้านนา ออกหลายเด้พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เข้าออกหลายเติบเด้ เข้าเฮาออกหลายเติบแล้วพี่น้อง ก็สิใกล้แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าฝนตกมื้อนี้พี่น้อง นี่ เบิ่งเลยพี่น้อง นั่น อุ้ย งามงามงามพี่น้อง งาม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  บ่มีมือกล้องพี่น้อง มื้อนี้บ่มีมือกล้อง มาผู้หนึ่งผู้เดียวพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งเข้าโตเฮามันออกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พู้น ออกเรียบร้อยแล้ว เข้าสีนนท์บ้านนาพี่น้อง ฝนตกรินตอนเช้า ฝนตกรินตอนเช้า ออกมาก็เลยใส่เสื้อกันฝนพี่น้อง ใส่เสื้อชั้นเดียวมันฮ้อนพี่น้อง จั่งใดจั่งยากกะโทษขออภัยพี่น้อง เพราะมันฮ้อนแล้วกะนี่ดอกบ่มีเสื้อ ใส่เสื้อมาตัวเดียวพี่น้อง ฝนตกสาวหนิงบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย มาคนเดียว เลาะชมท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง ไฮ่ท่งนาสีนนท์พี่น้องเอ้ย สีนนท์ก็ออกหลายแล้วแหละพี่น้อง ออกเกลี้ยงออกหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ย่างเบิ่งท่งไฮ่ท่งนานำกันพี่น้อง เข้าสีนนท์ออกแล้ว แต่ว่าคนส่วนหลายกะไผกะของไผกะสิออกเลยพี่น้องเอ้ย ออกคือกันนั่นแหละ เพราะว่าดำพร้อมๆกันหั้นแหละพี่น้อง ดำไฮ่ดำนา เบิ่งหญ้าในคันพี่น้อง ตัดหญ้าให้งัวพร้อมพี่น้องเอ้ย มืดฝนพี่น้อง เพราะว่าฝนรินพี่น้องเอ้ย ฝนรินจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่ารินเติบ แฮง แฮงอยู่เช้านี่ แฮงเติบอยู่ แฮงเติบอยู่เช้านี่ แต่ว่ามันกะเซาแล้วพี่น้อง คิดว่ามันสิบ่เซาก็เลยใส่เสื้อกันฝนมาพี่น้อง บัดทีนี้มันเซาแล้วมันฮ้อนพี่น้อง เสื้อกันฝนบาดนี้ ก็ออกแล้วพี่น้อง เข้าออกแล้ว ดีอกดีใจหลายพี่น้องเอ้ย มีน้ำแล้วบาดนี้ไฮ่นาก็ได้ แต่กี้บ่มีน้ำ มีแต่แห้งห้วนๆเหี่ยนๆ มีน้ำมีนวลแล้วพี่น้อง ไฮ่นาก็มีน้ำแล้ว วางไฮ่นาพี่น้อง เข้าเฮาก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ย ออกหลายแล้วเด้ ย่างอ้อมเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเฮานี่ล่ะพี่น้อง กล้องกะคันย่างแล้วมันกะสั่นพี่น้องเอ้ย บ่มีกันสั่นพี่น้อง ย่างแล้วกะสั่นดึกดักดึกดัก ไปมุมนั้นผัดอยากมืด มุมนี้ผัดคือว่าไคแน่ กล้องบ่อยากแจ้งกะอยากสั่นพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ ต้นไม้ตายพี่น้อง เพราะว่าตัดฮากตัดหยัง มันกะบ่ได้ตัดหลายดอก แต่ว่ามันน้ำมาหงกะตาย น้ำกะล้นคันในบาดน้อง คันนากะบ่มีพี่น้อง คันน้อยๆ คันนาเฮาเป็นนาดินดากพี่น้อง ไคแน่ ส่ำหนึ่งกะบ่ขาดพี่น้อง มุมนี้สูงๆ นาก็เป็นทางนาเป็นท่ง เป็นต่ำๆ พี่น้อง ท่งเดียว ท่งนาซีนอนนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเป็นดินบ่เพียงปานใด ไฮ่นาเฮาก็มีน้ำได้เนาะพี่น้อง เฮาก็คือตะกี้แห้งกระแด้งแห้งหอก เบิ่งน้ำแม่หนองบัวเฮากะเต็มแด้บาด ตะกี้บ่มีน้ำบ่มีนวล หนองบัวที่เฮาไปฝากสาวจ้อยหั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปยากมายากพี่น้องเอ้ย โอ้ย มะขามน้อย กล้องสิมัวอีหลีกล้องก็ได้พี่น้อง บรรยากาศบ่มีแสงแดดนะ เบิ่ง เบิ่งมะขามพี่น้องกำลังใหญ่ โอ้ย กินส้ม ผู้ใดมักกินส้มมะขามเนี่ย โอ้ย ซัดเข้ากับผักขะแยงพี่น้อง ดกเติบเด้อพี่น้องเอ้ย ขามในต้นในทุ่งนาเฮานี่แหละ โอ้ ดกเติบพี่น้อง ตัวนี้ในก้นหนองพี่น้อง บ่อยากงามปานใด คือออกมาเลงเคียงข้างจังซี่พี่น้องเอ้ย ตัวสูงตัวต่ำบ่ เข้าอีหยังพี่น้อง อันนี้คือเป็นอันนี้ เข้าปนบ่ หรือว่าตัวมันบ่เป็นกับตัวเป็นอันนี้นะ นี่พี่น้อง เข้านะสูงเข้าต่ำ บรรยากาศฝนรินๆ พี่น้อง คักๆ ท่งไฮ่ท่งนาเฮา แต่ตอนนี้ฝนเซาแล้ว มันก็อยากฮ้อน ฝนก็คือบ่ตกมาตื่มอีกแน่พี่น้อง ฮ้อนกะได้ ฮ้อนกะด้อ หนองบัวเฮาก็ใบก็บ่งามพี่น้องเอ้ย ใบบ่งามซ้ำ น้ำหนองเฮาก็เต็มจานพานแล้วบาดนี้ หนองบัวเฮาก็ตะกี้งามๆ พี่น้องเอ้ย บัดที่นั่นใบบ้งพี่น้อง บ้งกัด บ้งกัดเนาะ ใบมันแล้วก็เหี่ยน เหี่ยนดำ บ่อยากงามปานใด น้ำหลายพี่น้อง กี้ช้างบ่ได้มีน้ำตอนนั้น ใบน้ำหลายแล้ว บรรยากาศที่เงียบกับท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย ล้นแล้วพี่น้อง ล้นฝายล้นหนองแล้วพี่น้อง โอ้ หม่องนี้ทางไหลพี่น้อง ทางน้ำไหลรินรินรินพี่น้อง ไหลริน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 ออก ไหลแล้ว โอ้โห มาทางพี้กับมะขามน้อยคือกันอีกพี่น้อง โอ้ย สิกัดมะขามน้อยพี่น้องเบิ่งซะก่อน เห็นบ่พี่น้อง มะขามบ่มีรสดี แต่เฮาก็สิกัดลงพี่น้อง บ่ส้มได้พี่น้อง ตอนเช้าก็ 7-8 โมงแล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้อาบน้ำอาบในดอก หน้าก็ยังบ่ได้ส่วย ยังบ่ได้ล้างพี่น้อง เพราะว่าตื่นมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้อง ออกมาตัดหญ้าตัดยุงเข้าไปจักสิอาบน้ำ ขามพี่น้อง ทางหลังนี่ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เอาแจ่วรสดีมานำพี่น้อง เฮ้ย คักขนาดเลย เถียงน้อยเฮาพี่น้อง ซาเล้งกับเครื่องตัดหญ้าเฮาอยู่ทางนั้น ของแซ่บครับ นี่ยังแมงมุมเข้าปากพี่น้อง ตอนทิ้นห่างๆ แห้งๆ เก่า มันเหิงแล้วมันแก่ มันเก่า คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆ พี่น้อง ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคลิปนี้คลิปสั้นๆ พี่น้อง สิได้ปิดคลิปแต่ส่ำนี้ละพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งน้ำเบิ่งใน เป็นตาอาบเลยพี่น้องนี่ เป็นตาอาบน้ำขนาดเลย โอ้ ก็ลงอาบนะ คิดว่าพอแห้งแล้วนะพี่น้อง หมากหญ้าก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย หมากหญ้ายางเต็มส่งเต็มเสื้อเลย มุมสูงๆ อุ้ย เสียงกบโดดน้ำ มุมสูงๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย มุมสูงๆ เห็นแต่หัวจักหน่อย เอามื้อนี้บ่มีมือกล้องพี่น้อง เป็นว่าพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง เฮาสิลาคลิปแต่ส่ำนี้ละพี่น้อง คอมเมนต์มาพี่น้อง อยากให้สีนนท์บ้านนาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังพี่น้อง หรือว่าเฮ็ดคลิปไปหั้นมานี่พี่น้องก็แล้วแต่ ก็คอมเมนต์มา เฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดพี่น้อง ได้เฮ็ดบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้ว